อาจารย์เผยภาพสุดประทับใจหลังสอบสัมภาษณ์นักเรียนชั้น ม.หก ก่อนสะดุดตาที่มือ
คุณครูท่านหนึ่งได้โพสต์เล่าความประทับใจ หลังสอบสัมภาษณ์นักเรียนม หก คัดเลือกเข้าเรียนพยาบาลใหม่ โดยคัดจากนักเรียนที่มีคุณสมบัติเด่น เป็นนักเรียนเด่น แต่สะดุดตากับมือของนักเรียนหญิงคนหนึ่ง เพราะมือของนักเรียนดำและลอก จนครูอดไม่ได้ต้องถามด้วยความเป็นห่วงว่าไปทำอะไรมา ก่อนได้ฟังคำตอบทำเอาจุก โดยครูโพสต์ในเพจ เฟซบุ๊ก วิราวันเล่าความประทับใจที่มีต่อนักเรียนดีเด่นคนหนึ่งที่มาสอบสัมภาษณ์เข้าเรียนพยาบาลว่า มือของหนูที่ครูประทับใจว่าด้วยเรื่องการสอบสัมภาษณ์คัดเลือกนักเรียนม หก ที่จะเข้าเรียนพยาบาลในปีการศึกษาใหม่นี้ รอบหนึ่ง คัดเลือกจาก portfolio นักเรียนที่มีคุณสมบัติเด่นคือเรียนดีเกรดเฉลี่ยมากกว่า สามจุดศูนย์ศูนย์ หนึ่งในนักเรียนที่มาสัมภาษณ์ ครูสังเกตเห็นผิวหนังที่มือลอก มีรอยดำ เลยถามว่ามือหนูไปทำอะไรมาเหรอคะ นักเรียนเล่าให้ฟังว่าไปทำงานรับจ้างที่โรงงานทำมะพร้าวทุกวันเสาร์อาทิตย์ และช่วงปิดเทอม เพื่อหาเงินช่วยครอบครัว เพิ่งอ่านบทความของคุณนิ้วกลมที่บอกไว้ว่า การแสดงความผูกพัน คือการเจ็บแทนกันได้ เด็กคนนี้คงผูกพันกับครอบครัวไม่น้อย ถึงยอมที่จะเจ็บแทน เหนื่อยแทนพ่อแม่ในการหาเลี้ยงครอบครัวได้ ในสมัยที่เราให้คุณค่ากับหน้าตา และผิวพรรณที่สวยงามไว้อวดกัน ช่างตรงข้ามกับมือที่กรำงานหนักของเด็กคนนี้ มือนี้ไม่ใช่มือที่สวย แต่เป็นมือที่ทำให้ครูรู้สึกว่าใจหนูสวยมาก ขอบคุณที่เลือกมาเรียนพยาบาล หวังว่าวันหน้าสองมือนี้จะช่วยอีกหลายชีวิตให้ปลอดภัย ขออนุญาตเจ้าของมือเก็บภาพเรียบร้อยแล้วค่ะ ด้านชาวเน็ตเข้ามาอวยพรให้น้องนักเรียนคนนี้สอบติดได้เรียนพยาบาลอย่างที่ต้องการ พร้อมชื่นชมความเสียสละและกตัญญูอีกด้วย
ขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ